สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ประภาสองแปดเก้านะคะนำผ้าไหมสุรินทร์สวยๆมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะเป็นผ้าไหมทอมือฝีมือคนในครอบครัวฝีมือคนในชุมชนนะคะสนใจผ้าไหม add ไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะจองผ้าไหมสวยๆก่อนใครค่ะวันนี้นำผ้าไหมฝีมือคุณแม่มัดลายนะคะ มัดย้อมทอเองนะคะ โฮลแปรขนองค่ะ โฮแปรขนองเป็นผ้าสามตะกอนะคะผ้าไหมสามตะกอฝีมือคุณแม่นะคะในวัยแปดสิบกว่าค่ะ อาจจะไม่เป๊ะนะคะลายอาจจะไม่เป๊ะแต่มีคุณค่าค่ะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ ผ้าไหมสามตะกอฝีมือคุณแม่นะคะ โฮแปรขนองค่ะเป็นลายโบราณนะคะ สนใจทักมาค่ะผืนละ สองพัน บาทค่ะวันนี้นำมา ในราคา สองพัน บาทนะคะราคานี้เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ สนใจทักมานะคะ เป็นผ้าไหมลายโบราณค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ฝีมือคุณแม่อีกผืนนะคะ ลายร่างแห่ค่ะลายแห่ สามตะกอทอ ด้วย ไหมบ้านค่ะ สามตะกอทอด้วยไหมบ้านฝีมือ คุณแม่นะคะมัดเองเป็นผ้าสามตะกอทอสอดไหมควบหางกระรอกค่ะ ทอด้วยไหมบ้านนะคะ ลายร่างแห่ค่ะลายแห่ สามตะโกทอสอดไหมควบหางกระรอกนะคะ ทอด้วยไหมบ้านค่ะ ผืนละ สองพัน บาทค่ะ ราคาเบาๆนะคะผืนละ สองพัน บาท เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ท้องผ้าเป็นสีเม็ดมะขามนะคะ สนใจทักมาค่ะผืนต่อไปค่ะ สามตะกอฝีมือคุณแม่อีกผืนนะคะ เป็นผ้าโทด้วยไหมบ้านอีกผืนนะคะ วันนี้นำผ้าโทด้วยไหมบ้านมาหลายผืนค่ะฝีมือคุณแม่โท มัดหมี่เอง ย้อมเองโทเองนะคะ ผืนนี้บางท่านเรียกซินปนะนะคะบางท่านก็เรียกโฮลนะคะ เหมือนโฮลนั่นแหละค่ะ สามตะกอทอด้วยไหมบ้านค่ะ ลายโบราณอีกผืนนะคะ สนใจทักมานะคะผืนละ สองพัน บาทค่ะราคานี้ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ เป็นราคาอยากขายนะคะ ยกไวๆด้วยค่ะตอนนี้อากาศร้อนมากๆนะคะวันนี้เป็นวันที่ร้อนมากๆเลยค่ะ ผืนต่อไปค่ะ สามตะโกนะคะทอด้วยไหมบ้านเครือสมอค่ะ โฮแปรขนองอีกผืนนะคะผืนนี้ไหมบ้านนะคะเนื้อหนาๆผืนนี้เนื้อหนากว่าผืนที่ผ่านมานะคะ เครือสมอด้วยค่ะ สามตะโก เครือสมอทอด้วยไหมบ้านอันนี้ก็โฮเปรขนองนะคะอีกผืนหนึ่งค่ะ โฮเปรขนองอีกผืนหนึ่งผืนนี้เนื้อหนานะคะ ผืนนี้เนื้อหนาค่ะ เครือสมอนะคะโทด้วยไหมบ้านผืนนี้เนื้อหนานะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ สองพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะผืนนี้เนื้อหนาค่ะ ผืนนี้อาบน้ำยาแล้วสวยแน่นอนค่ะผ้าทอด้วยไหมบ้านนะคะถ้าอาบน้ำยาแล้วก็จะสวยนะคะอีกแบบหนึ่งยิ่งใช้ยิ่งนิ่มไปเรื่อยๆนะคะ สนใจทักมาค่ะผืนต่อไปค่ะ สามตะกอนะคะ ทอสอดไหมคั่วผางกระรอกนะคะ ผืนนี้ เนื้อหนาอีกผืนค่ะ ทอสอดไหมโคบหางกระรอกผืนนี้ก็ไหมบ้านนะคะ ผืนนี้เนื้อหนามากๆค่ะ เป็นผ้าเชิงล่างเชิงเดียวนะคะ ผืนนี้เนื้อสวย ผืนนี้เนื้อผ้าสวยนะคะ เนื้อหนาๆท่านไหนสนใจทักมาค่ะ สองพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรี ราคาวันนี้นะคะเป็นราคาอยากขายนะคะ ราคาที่อยากขาย ลดราคาเยอะมากนะคะ สนใจทักมาค่ะ ผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ เราคัดเนื้อผ้ามาให้แล้วนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ลายตะโขโบราณอีกผืนนะคะ สามตะโกนะคะ มีหน้านางนะคะ ตะโขโบราณมีหน้านางนะคะ ผืนนี้มีหน้านาง สีตรงนี้อาจจะโดดนิดนึงนะคะ แต่ไม่มากค่ะ มันโทนชมพูออกทางนี้นะคะ แล้วก็มีตรงนี้ ตรงนี้เป็นไหมบ้านนะคะ หน้านางค่ะ โทนม่วงนะคะ สามตะโกนะคะ ลายตะโขโบราณมีหน้านางค่ะ สนใจทักมาค่ะ ผืนละ สองพันสองร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนละ สองพันสองร้อย บาทค่ะ ลายตะขอโบราณมีหน้านางนะคะ เป็นผ้าสามตะกอ สนใจทักมานะคะ ผ้าฝีมือน้องสาวนะคะ ช่วยอุดหนุนนิดนึงนะคะ อุดหนุนกันนะคะ ผืนต่อไปค่ะ วันนี้เป็นผ้าของน้องสาวโทเองนะคะ สามตะกอตะขอโบราณอีกผืนนะคะ เป็น สามตะโกมีหน้านางนะคะ นี้ผืนที่สองนะคะ แบบนี้สามตะโกนะคะ มีหน้านางค่ะ ลายตะขอโบราณค่ะ อุดหนุนกันเยอะๆนะคะ สนใจทักมาค่ะผืนละ สองพันสองร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ เป็นผ้าเจ้าเดียวกันนะคะทอคนเดียวกันนะคะมัดลายทอเองผืนต่อไปค่ะ โฮลค่ะ ฝีมือน้องสาวนะคะลายโฮลแบบนี้ค่ะ ผ้าลายโฮลนะคะฝีมือน้องสาว อีกหนึ่งลายนะคะ เจ้าเดียวกันนะคะมาวันนี้ มัดคนเดียวค่ะโทคนเดียวน้องสาวคนนี้มัดเองโทเองย้อมเองทุกอย่างนะคะมัดเองย้อมเองโทเองค่ะ นี่ค่ะฝีมือสวยๆนะคะ สนใจโฮลสวยๆนะคะฝีมือน้องสาวนะคะ ผืนละ สองพันสองร้อย บาทค่ะ ผืนละ สองพันสองร้อย บาทราคานี้ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ โฮสวยๆค่ะ ผืนต่อไปค่ะ โฮลมาอีกผืนหนึ่งนะคะ แบบเดียวกันเลยค่ะผืนที่สองนะคะ เป็นสามตะกอนะคะลายโฮลค่ะ สนใจทักมาค่ะผืนละ สองพันสองร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ สนใจทักมานะคะ ผืนต่อไปค่ะ สามตะกอนะคะ ลายตุ้มหูโบราณค่ะ มีหน้านางค่ะ เป็นผ้าลาย โบราณนะคะ ตุ้มหูโบราณแบบนี้ค่ะ หน้านางนะคะ สามตะกอนะคะ มีหน้านางค่ะ ลายตุ้มหูโบราณนะคะ หน้านางค่ะ นี่ ผืนนี้สวยนะคะผืนนี้สวย สามตะกอลาย ตุ้มหูโบราณมีหน้านางนะคะผืนละ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ สองพันเก้าร้อย บาท อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ สนใจผ้าไหมสุรินทร์นะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะ จองผ้าไหมสวยๆก่อนใครค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใคร จองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ